อย่ามานะนะเป
นิพาที่
้
อย่ามา <laughs> โอ้โห
บางอาจ
นิพาสี่วาซาน
บางอาจมันเป็นนิพาไม่ได้นิพาตัวจริงให้ตั้งตัวอย่างนี้
ใช่นะเป้มาจากไหนอ่ะ
เออแล้วเป้มจากไหนก็ไม่รู้
ขอด้าน
คนมันรู้เท่านั้น
ขอด้านที่มันดี ไม่กว้างมากนะ
นอกน้ำเถอะนอกน้ำมันจุกง่ายวนได้มันวนลุกองได้อีสานโรงพยาบาลบ้านตึกเอก
โอ้ย
โรงพยาบาลบ้านป่า
มา
ทำไมต้องตั้งชื่อว่าพยาบาลปันปะอยากรู้ความหมาย
เอาก็เป็นก็มันด้านมันคล้ายๆกับไอเดนเลยอะชื่อเกมในเกมไอเดนน่ะ
อ๋อ
เสียงดังอะไรนะมาร้องว่าอะไรนะ
โรงพยาบาลบ้าน
เสียงดังดังวางที่ฟ้า
มีใครปิงอ่ะก็ 60กันหมดนี่
ทำไมอ่ะ
skill check มันเคลื่อน
ทำไมรู้สึกว่านิพาวิ่งในน้ำขึ้นว่าไหม
ไม่อ่ะ
ไม่รู้เป็นไร นู่นนิพาวิ่งในน้ำขึ้นนะ
พี่ว่านิพามันเบาสำหรับพี่แล้วแบบ ยังไงมันวิ่งได้สบายนะแต่ว่ามัน
เบล
ช้าอะไรก็ไม่รู้
เบลนิวบี้เบลมึงตีอากาศทำไมอะเบลเอ้าเบลยูนี้มึงไปไหนเอ้าเอ้า
อ้าว
เอ้า มึงไปไหนกูอยู่ตรงนี้อีห่า โอ้ยเบลเบลค่ายโง่ตลอดเดี๋ยวตาเนี้ย เออตานี้ยังไงก็ชนะเบลมันค่ายโง่ มา
ก็ดีแล้ว
เล่นเถอะ
จะได้เล่นสนุกสนุก
เบลมึงไม่ตีกูหรอกูทราบผัดได้สิ อะไรนะเนี่ย
หนูอย่าใช้ของหมดนะระวังนะ
เออค่ายโง่เลย เสียงดังอุ๊ยมันไม่เหี่ยวโอ๊ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วกระโดดเลย
ของหมด ทั้งหมู่เลย
ได้จูให้ได้จูให้ได้ล้อส่งให้เขาเวิร์กใส่ผีเลย
ใช้น้ำก็พอไม่ต้องใช้ไม้แล้ว
พี่เอาของไว้ให้แล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ใช้น้ำเลย เจอน้ำหยิบแม่งแดกเลย
ว่าย
พาออก
เสียงดังมันกลางวานบ้านป่า
ว้าย
เฮ้ยเออ
อีเบล อืมอืมอีกังซอง
เบลคนนี้เล่นไม่เป็น
ไปทำแกงหอยให้กูเดี๋ยวนี้อีเบล
เล่นไม่เป็นเขาตีอากาศอ่ะ
เอ้ย
ดีแล้วไง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โซโดนตีได้ไงวะคนนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ย
ไม่พี่โดนตีแล้วทำไมมันไอ้นี่วะ คือมันตีทีหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ไม่รูดมีดอะคืออะไร
โอ้ยโป่
ยังไม่หักใบมีดเหรอ
ใช่ไม่หักเลยคือตอนนั้นน่ะตีใช่ปะ
มันทำงานกับบ้าน
เออเจ็บแล้วใช่ไหมมันก็ตีต่อได้เลยอะแต่ว่าแบบ
นิพาปักธูปไวสุดแล้วแหละฉันว่า
ไม่โดน
รับบทสามตัว
พี่ตีหลุมไม่ได้ ตีหลุมไม่ได้เหรอฮะจ๊ะ
พี่จุดทิ้งเลยได้ไหมจะไม่บวกเลยคนเล่นไม่เป็น
เออเออเออ สวดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะไปหนึ่งนะ
นี่
เสียงดังผ่านกังวานบ้านป่า เพลงห้องโรงพยาบาลตึกเอ
<laughs>
มึงอามาช้าจังวะงง เพิ่งจะมาอาตอนที่กูอยู่ครึ่งทาง เออพอกูซ่อนตู้ปุ๊บเฟดหนีไปเลย
เสียงดังฟังกังวานบ้านป่า
โอชิตโอชิต ผีชื่อโอชิต
เกือบ skill พลาด
ปวดแขนว่ะ แขนไม่หาย
ปวดกี่ เสียงดังฟังกังวานบ้านป่า
ปวดเลยอ่ะ ไม่ได้เจ็บเลยนะปวดอ่ะโอ้ย
ไม่เอาอะไรมาหรอ
โดนขอบกรงหมา จะไปเปิดพัดลม
เออใส่โง่ตลอด
<laughs> ไปโดนกรงหมาเฉยเลย กรงหมามันเกะกะไง
เออ แล้วหมาก็ลากไปกินในน้ำ หมาลากพี่โซไปกินในน้ำ จุดเลยนะ
จุดเลย
เอ้ยปั๊บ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 
พุ่ม
กลางวานบ้านป่า กำลังสวดตรงนี้
เฮ้ยอะไรเงี้ย เก่งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
สวดโคตรไวอ่ะ
จริง
บอกเลยว่าเบลถ้าเบลมาเจอแก๊งนางฟ้าบอกเลยเบลคิดแน่นอนมีพาสิ
เบลเบลมันไอ้นี่ปิงเปล่าวะ ทำไมมัน
เออแก๊งนางฟ้าส่วนแล้วหนึ่งเออไปเลย
<laughs>
ก็จุดไปแล้วสิจ๊ะ
อยู่นั่น
เสียงดังกังวานบ้านป่า ลงมาอีโบ
ไหนอ่ะ นั่นไง
เอาไปจะดักนะดักนะดักนะ ตีหน่อย ตีให้มันโดนสิ
เออ
ไม่โดนไหมล่ะ
ไม่มีของ
เออน้ำมนต์สามรอบไปเลย
เดี๋ยวอะไรคือสตันแล้วเดินได้วะ
มันปิงมันปิง เสียงดังฟังกลางวานบ้านป่า อุ้ยน้ำมนต์
อ้ายกูแค่เดินมาเล่นเฉย
มานี่มึงจำได้ไหมตอนนั้นมึงเคยฆ่ากูวันนี้กูจะฆ่ามึงเหมือนกันนิพาบอก
ๆ
วันนี้กูก็จะฆ่ามึงเหมือนกันกูจะฆ่ามึงเหมือนกันข้างเหมือนกัน30
มานี่มานี่ มา
เออ
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว
ชั้นสองตรงกลาง
อ๋ออย่างเงี้ยได้ให้มาตรงเนี้ย
เจอแต่น้ำมนต์ว่ะ
อยากได้ประคำอ่ะ
เอาไว้ มันโดนเหี้ยอะไรเลย สัตว์ ข้ามผู้หญิงได้ปะเออรอไปข้างในรอไปข้างใน เบลจะเวิร์กไซเลยอ่ะเบลนะ
เพื่อนได้ประคำแล้ว
อิจฉา
มาดูกันว่าเราจะได้ไหม
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เรียนนางฟัง บ้านตา
อ๋อนี่ไง
โอ้ได้น้ำมนต์นะเออ
อ้าวแกไม่ส่งมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้ใครจะแกล้งอ่ะเมื่อกี้เออเราไม่ไป
เอ้ย
เพื่อนไปซอยพี่ตายห่าเลย
มันหายตัวไปต่อหน้าต่อตาฉันเลย
ออกเกมไงพี่กี้
เสียงนางฟังกลางวานบ้านป่าเออคะแนนเดอะสติกแล้ว
คนนี้เน็ตหลุดหรือเปล่าพี่กี้
น่าจะ
เนาะ อืม